ทดลองเล่น Marvel Snap ใช้ตุลาการสามหน้าครั้งแรก มาลองดูกัน โอ้ฝั่งนู้นเป็นธานอสแน่ๆ โอ้สาขาดึงตุลาการสามหน้าลงไปแล้ว มาดูเอฟเฟกต์เฉลี่ยกันเถอะ คุณสมบัติของตุลาการสามหน้าก็คือมันจะเฉลี่ย ให้แต่ละแมปมีพื้นที่ที่มีแต้มเท่ากัน นะฮะ นี่โดนลุบ โดนลุบปุ๊บ โดนเฉลี่ย ลงอะไรดีลูกเค ไปจ้ะ อ่ะมาแข่งกันลงเดือดรับใครจะลงครบก่อน อ่ะยังไงฝั่งนั้น โอเคลงพร้อมกัน ลงเดือรับเสร็จแล้วได้เลยมาอโพคาลิปส์ ตอนนี้เฉลี่ยแต่ละแมป ได้หกนะครับ ทีนี้เทอมสุดท้ายแล้ว ก็ต้องลงฮักสิครับ ต่อด้วยอโพคาลิปส์ เดี๋ยวมาดูกันว่าเดี๋ยวท่านตุลาการสามนาจะเฉลี่ยออกมาแมปละเท่าไหร่ ลุย ตอนนี้เฉลี่ยเหลือแมปละสิบห้า โอเคฝั่งนู้น ท่านโอดีนนะครับ โอเค เราน่าจะชนะถูกแมปนะ อืม